พี่ ขนาดหนูเทพี่พี่ยังจะกล้ายุ่งกับหนูอีกเหรอ
นี่เองพูดกับพี่แบบนี้เลยเหรอ
เอ้าก็บอกตรงๆไงก็แบบเออยังยังมาเปย์อีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเองจะเทพี่ทำไมอ่ะ
เรามีคนใหม่คนใหม่คนใหม่
ที่บอกว่าจะให้ไปหาที่ราชบุรีอ่ะงั้นพี่ไม่ไปละ แล้วก็ไม่ต้องมาคุยกับพี่อีกนะ
เอ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆ คุณแม่ครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
โอเคครับ คุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่กับพี่แม็กนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ผมจะมาสุ่มเว็บ สารช็อปนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เราจะสุ่มเป็นเวอร์ชันสามนะครับเพื่อนๆ มา วันนี้แหละนะครับ จะเป็น Lucky Spin วงล้อเสี่ยงโชคนะครับ วันนี้ผมจะมา หาเงินไปเปย์น้องปายอีกแล้วนะทุกคน คือตอนนี้ผมมีเงินเครดิตอยู่ สองร้อย กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะสุ่มได้อะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมขอให้เป็นวันที่ไม่เกลือแล้วกันนะครับผม ใกล้สิ้นปีแล้วนะ ขอได้คลิปแบบเปย์เงินอีกรอบเถอะว่าแหละนะ สาธุ ขอกระถางดีๆพี่แม็ก
อ่ะจัดมา
จัดไป
เซ เซเซ อันมาเซจอตันเซกัปตันเซทีโอเอ
ไปเลยครับผมรอบแรกเริ่มการสุ่มป้าย ยังไงช็อตนี้ ยังไง ยังไง เจ็ดสิบห้าเชลว่ะพี่ เอ
สุดยอดเลย
อ อ่ะไปต่อไปต่อ สุ่ม นะครับไปต่อครับผม เดี๋ยวผมจะหาเงินไปเปย์น้องปายนะครับทุกคน เจ็ดสิบห้าอีกแล้ว เจ็ดสิบห้า สองใบนะครับตอนนี้ไปต่อครับผม โอ้โห คุ้มครับ สุ่มตอนเที่ยงคืนนี่เวลาดี เวลาเด็กไปเรียน เอ้ย เวลาเด็กไปนอน ไม่มีใครสุ่ม สุ่มอยู่คนเดียวด้วยจากทรง ไปแล้ว สุ่มแล้ว สุ่มแล้ว ยังไง ยังไง เฮ้ย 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 โอ้โห ว้าวอีกแล้ว ว้าวอีกแล้ว อะไรวะ ไปต่อ ไปต่อ เอาจริงๆเราก็ว้าวบ่อยไปนะครับบางที เอาละครับ ไม่มีรางวัล โอ้โห ไม่มีอีกแล้ว เฮ้ย ดูจากทรงวันนี้มันน่าจะไม่ได้คลิปว่ะคุณผู้ชม คือมันเกลือมากๆเลยครับตอนเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ เจ็ดสิบห้า เฮ้ย ไม่เกลือละ ผมได้เจ็ดสิบห้ามาสามใบแล้วตอนนี้ ผมว่าก็ไม่เกลือแล้วนะ เกือบเท่าทุนละ เจ็ดสิบห้า สองใบนะครับผมตอนนี้ เฮ้ย พี่
อืม
หนึ่งพัน โอ้โหผมอยากตะโกนนะครับแต่มันเที่ยงคืนแล้วนะตอนนี้ ไปต่อไปต่อครับผมไปต่อ เอาแล้วมันต้องมาแล้วช็อตเนี้ยมันต้องมาแล้ว เจ็ดเคเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาว่ะ เอาว่ะพันออกเจ็ดร้อยห้าสิบออกคือตอนนี้เราได้คือเราคุ้มแล้วนะครับตอนนี้เราคุ้มแล้วนะครับ เค ว้าวหนึ่งพันออกอีกแล้วโอ้โหแค่ ดวงโคตรดีหนึ่งพันออกสองใบแล้วนะครับ เค ตอนนี้ point เราจะหมดแล้วนะเหลือร้อยกว่า point แล้วนะครับผม เฮ้ย เจ็ดร้อยห้าสิบโอ้ อย่ากระเตียม โอเคครับตอนนี้เราก็สุ่ม point หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่คือรางวัลที่เราได้นะครับเราได้แปดใบจริงๆด้วยนะครับมีบัตรทู หนึ่งพัน นะครับบัตรการีน่าเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับบัตรการีน่าเจ็ดสิบห้า เจ็ดร้อยห้าสิบ พันออกสองใบแล้วก็การีน่าเจ็ดสิบห้าประมาณสี่ใบเออประมาณเนี้ยผมอาจจะพูดมึนๆนะเพราะว่าผมง่วงมากนะครับ แต่ผมก็ทำเพื่อน้องปายนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูปฏิกิริยากันนะครับว่าถ้าผมแอบเติมแล้วโทรไปชวนเล่นเกมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า เราจะเติมเกม อาร์ โอ วี นะครับผมคือผมเนี่ยอยากชวนปายเล่น อาร์ โอ วี มากเลยนะแต่ว่าส่วนใหญ่น้องเขาก็จะแบบไม่ค่อยว่างอะไรเงี้ยแบบเออพี่ดีมหนูไม่ว่างอะไรเงี้ย พี่ก็งงเหมือนกันนะงงใจมากเลย มา อาร์ โอ วี นะครับผม มา มาเดี๋ยวเราเติมบัตรก่อนแล้วกันนะครับผมเอาเป็นบัตรการีน่าก่อนแล้วกันเอ้ยเอาบัตรใหญ่เติมโชว์ดีกว่า True Money มา True Money นี่ครับบัตร True นะครับปินอันนี้นะครับผม Copy ครับผมวางไปเลยครับผม เพจ ยืนยัน เรียบร้อยเพจเข้าครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คูปองนะครับผมไปต่อ คือเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเออพี่ดีมครับพี่ดีมทำคลิปกับปายเนี่ยพี่ไม่สงสารแฟนคนแรกเหรอครับพี่ก็เอาตรงๆนะครับพี่ไม่ออกสื่อนะครับพี่ก็คุยกันประจำนะครับผมคุยกันทุกวันนะครับผม
A few moments later.
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเพจในเกมกันเลยเอ้ยคูปองในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่คือคูปองในเกมนะครับผมคุณผู้ชม สามพันแปดร้อย คูปอง ถามว่ามันเยอะสำหรับเกมนี้ไหมผมค่อนข้างที่จะบอกได้เลยว่ามันมันเยอะนะครับมันมันเยอะเลยอะนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูเติม สามพันห้าร้อย มันได้แค่ สามพันเก้าร้อย อ่ะคุณผู้ชมนี่ตอนนี้ผมมีเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ผมมี สามพันแปดร้อย ก็ถือว่างบสองร้อยคุ้มนะครับได้มา สามพันแปดร้อย คูปอง นะถือว่าคุ้มนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยากันเลยดีกว่าว่าจะเป็นไง
อะไรเธอ
อ่านเกม
ก็อ่านไปสิใครกวน
โดนแน่ ว้าวมันป่า เบาเสียงนิดก็ได้
เธออ่านเร็วๆห้าม
ไอ้ พี่ฟุกครับพี่ฟุกพี่ฟุก
เบาเสียงไม่ชอบไม่ได้ยินหรอก
ไม่ได้ยินไม่ได้เบาเลย
เธอก็เบาไปดิ
เบาจริง
บอบอแม่งแม่งเออบ้านว้า
เออไม่ได้ยินแล้วรอบเนี้ยบอกเลยลดเหลือหนึ่งก็บอกเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับผมเดี๋ยวเรานะครับผมก็จะมาคอหาน้องปายกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆมา เลย โอ้ย น่ารักจังเลย
ตลก
ตลกอะไรพี่ไม่ได้ตลกพี่พูดจริง
โอ้แล้วกำลังจะไปอาบน้ำแล้วก็นอน
อ้าวจะอาบน้ำนอนเหรอ คือ
ทำไมอ่ะ
คือว่าจะชวนเล่นเกมอ่ะ พอดีพี่เหงาอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
อยากเล่น อาร์ โอ วี อยากเล่น อาร์ โอ วี
น้องคะทำไมน้องงอแงจังเลยคะ
เอาไม่รู้ว่าเหงามากมันคาแรงด้วยอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคพี่เข้าใจเนาะ
งานเข้าเกมเข้าเกม
เล่นไม่เป็น
เออเดี๋ยวพี่แบกเองพี่แรงคอนคูลเลอร์กอเลียนรูเลอร์สี่ร้อยแปดสิบดาวแล้วเข้าเลย
พี่แบบหนูเล่นไม่เป็นละแล้วแบบ
เออพี่ top สิบของประเทศไงน้องพี่แบกน้องได้
เล่นแล้ว เฮ้ยจริงป่ะ
อืมจริง
คือแบบตอนเนี้ยอยากได้คูปองมาซื้อของซื้อของเลยเนี่ยช่วงนี้กำลังบาย
โอ้ย
ถึงจะเล่นเป็นแต่ก็อยากได้อ่ะ
อยากได้คูปองเหรอ เอางี้เดี๋ยวเองเข้าเกมมาเล่นเกมกับพี่ก่อนละกันมาเข้าเกมเลย ว้า
โอเค
เออปายเคยฟังเพลงนี้ปะ
เพลงอะไร
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันมันไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรี ของชีวิตเธอ
เคย
เคยฟังปะ
เคย
เดี๋ยวเอางี้ถ้าคลิปเนี้ยถึง สองหมื่น ไลค์ เดี๋ยวพี่ปล่อยเพลง ที่พี่ไปอัดมา เป็นเพลงไม่สมศักดิ์ศรีแต่ไม่ใช่พี่ร้องนะ
อ้าว
เป็นแฟนคนที่ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดของพี่
อ๋อเออเออเออโอเคโอเค
ใช่
เข้าใจเข้าใจ
แล้วแล้วแล้วที่พี่มีแฟนหลายคนนี่เองว่าปะ
ไม่มีเข้าใจว่าพี่หล่อไง
เออเข้าใจว่าพี่หล่อเหมือนเกาหลีเลยเนาะ
เออเออ
คล้ายๆโอป้าปะ
เออเออนั่นแหละ
เออพี่เปลี่ยนชื่อช่องไหมเป็นแบบจาก ดี เจ Dreamer เป็น Dreamer โอป้า
เออเออได้ได้ได้
โอป้าปะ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 
นี่หล่อน
ว่าไงยะ
ที่หล่อนเราชวนฉันเล่นอาวีนี่หล่อนเติมให้ฉันอีกแล้วใช่ปะ
อืมใช่ทำไมหรอ
หล่อนรู้ใจฉันตลอดเลยอะ
อ๋อแน่นอนอยู่แล้วอืมธรรมดา
นี่หล่อน นี่หล่อนเปย์ฉันอีกแล้วหล่อนหล่อนเอาเงินมาจากไหนอะ
เงินหมื่นพี่เนี่ยแบบว่า จิบจิบอะอืมแบบกระดิกนิ้วปุ๊บห้มื่นหนึ่งลอยมาแล้ว
โอ พี่ ขนาดหนูเทพี่พี่ยังจะกล้ายุ่งกับหนูอีกเหรอ
โอ้โห นี่เองพูดกับพี่แบบนี้เลยเหรอ
เอ้าก็บอกตรงๆไงก็แบบเออยังยังมาเปย์อีกเหรออะไรอย่างเงี้ย คูปองคูปอง
แล้วเองจะเทพี่ทำไมอ่ะ
เรามีคนใหม่ไง
อะไรนะ
เรามีคนใหม่แล้ว
มีคนใหม่แล้ว
ใช่
งั้นเอางี้นะ ที่บอกว่าจะให้ไปหาที่ราชบุรีอ่ะงั้นพี่ไม่ไปละ แล้วก็ไม่ต้องมาคุยกับพี่อีกนะโอเคปะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ได้นัดแล้วคือต้องมาโอเคแค่นี้นะคะจบค่ะ
คือพี่เปย์เองอ่ะแล้วเองเทแล้วเองบอกว่ามีมีคนใหม่แล้วอ่ะคือมันไม่ใช่เว้ย
เฮ้ย
ถึงพี่มีแฟนหลายคนอ่ะ แต่พี่ก็ ยังยังอยู่กับเองอยู่นะเออพี่ก็ยังไม่ทิ้งเองนะ
เหรอ
เออช่วงนี้พี่หล่อเหมือนโอปป้าเกาหลีเลย โดยเฉพาะเวลาพี่ใส่เสื้อกันหนาวนะพี่หล่อมากเลยเองอาจจะยังไม่เห็นพี่ตอนนี้ไง
อ๋อ
เองอาจจะทิ้งเองอาจจะทิ้งคนใหม่เองก็ได้
อ่า ดูนี่เลย โอ้โห
พี่เข้าใจนะว่าที่เองทิ้งพี่เนี่ยเป็นเพราะพี่อ่ะมีแฟนแล้วตอนนั้นอะแฟนพี่ก็ถีบพี่ตกทะเลใช่ไหมแล้วเองก็แบบอืมต้องเล่นตามบทตามเนื้อเรื่องแต่ความจริงในใจเองอ่ะใจเองก็เจ็บลึกๆข้างในแหละพี่รู้
อืมอืมใช่
อืม
จริงๆแล้วเรารักเธอ
อุ้ย <laughs> เออแค่นี้แหละก็เอางี้ละกันเดี๋ยวเสาร์หน้าพี่ไปหาเองบอกว่าเสาร์ที่ยี่สิบสามใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวพี่ไปหา โอเคนะจ๊ะ
รู้เรื่องค่ะ
แต่ถ้าพี่ไปหามีข้อแม้ในไหนวันนี้พี่ก็ไปเองในเกมแล้วอืมแล้วก็พี่จะไปหาเองตามสัญญาแล้วเพราะว่าพี่เคลียร์วันว่างได้เพราะฉะนั้นแล้ว งั้น อืมขออะไรดีอะรอบเนี้ย รอบแรกหอมแก้มรอบสองออกเดทรอบสาม ต้องมากกว่าออกเดทแล้วแหละ
<laughs>
แฮ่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 ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันไหม
หนักเลย
เออกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เรือ
เออพี่อยากกิน
อ่ะ
หิว
อืมอ่ะเหรอโอเคโอเค
อืม รู้ว่าทำไมให้รู้ว่าทำไมให้กินก๋วยเตี๋ยว
รู้อยาก ทำไมอ่ะ
เพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะให้เลือกเส้นแต่ถ้าอยากได้แฟนขี้เล่นอ่ะให้เลือกพี่นะจ๊ะ แต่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 เออพอเหอะไปเองไปนอนเถอะพรุ่งนี้เองไปเรียนไป
อาบน้ำแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เออบ๊ายบายฝันดีจ้า
ดี ซึมซึม
จุ๊บจุ๊บ บาย โอเคครับคุณผู้ชมโอ้วันนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับก็โอ้โหพี่ก็นึกว่าน้องเขามีคนใหม่นะครับแต่ที่ไหนได้เป็นคนเก่าแล้วผม <laughs> ว้ายยังมีหน้ามาขำอีกไอ้เช่นหายโอเคผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมนะวันนี้ก็ถือว่าได้เปย์น้องในเกมไปแล้วด้วยนะครับผมประมาณเกือบหมื่นคูปองนะครับผมรวมๆเงินก็ อืมสิบกว่าบาทนะครับงบสิบกว่าบาทงบร้อยกว่าบาทก็ไปเป็นหมื่นได้เพราะเว็บสุขสันต์ช็อปนั่นเองนะครับเว็บเดิมเว็บดีพี่สุ่มทีไรพี่ก็ได้ดีทุกทีนะครับทุกคนแต่ใครที่ดวงไม่ดีแนะนำนะครับไปทำบุญก่อนแล้วค่อยมาสุ่มนะครับทุกคน ไอ้โอสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมชานมัสการครับผมเอ้ยเดี๋ยวทุกคนทุกคนครับทุกคนครับก่อนก่อนเราจะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งคอมเมนต์เนี่ยนะครับคือเสาร์หน้าเนี่ยนะครับผมคือผมต้องไปหาน้องปายนะครับก็อยากให้แกล้งอะไรน้องปายคอมเมนต์ไว้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้เยอะๆนะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมครับเดี๋ยวทุกคนฟังนะครับผมทุกคนผมจะเปิดให้ได้ยินนะครับทุกคน ทุกคนนะครับฟังนะครับ ว่าไง
อะไรไม่เรียกเธอ
เมื่อกี้ทำอะไรเหรอ
เล่นเกม
โทษทีพอดี
โดนเธอทิ้ง
อ้าว
โดนเธอทิ้งไปหาน้อง เศร้า
อ้าว
อืมอืม
แล้วแล้วเธอบอกเธอให้มีแฟนหลายคน
เดี๋ยวนะเขาบอกตอนไหนเธออย่ามาซุยกุยตะลุยตุยตุยดิ
เอาก็เธอบอกเองอะก็เนี่ยก็เขาโพสต์ไปเนี่ยทุกคนไม่ต้องดราม่านะคะแฟนผมให้ผมมีแฟนหลายคนได้
อันนั้นเธอคิดไปเองเพอเจอร์เข้าใจไหมคะว่าเพอเจอร์อะ
แล้วเธอจะให้มีหลายคนหรือมีคนเดียว
มีสิบคนไปเลย
เออแค่นั้นแหละเห็นไหมเพื่อนๆในชาว YouTube ฟังนะครับ ยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่ามาลามิวนะครับเขาบอกให้ผม
ทุกคนทุกคนทุกคนถ้าคนฉลาดจริงก็คนรู้แหละว่าประชดไอ้นี่
โอเคขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่อยากจะพูด
บายนมัสการ